อยู่กับขบวนที่สองสามสามนะครับเดินทางจากสถานีชุมทางแก่งคอย มาบกระเบา ผาเสด็จหินลับแล้วก็ จบที่หินลับนะครับคลิปนี้ คือใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปแรกนะครับช่วงรังสิตไปดูกันได้นะครับรังสิตมาจนถึงชุมทางแก่งคอยเป็นขบวนเดียวกันครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่สถานี มาบกระเบานะครับไฮไลท์ของสถานีมาบกระเบาเนี่ยก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นทางคู่เส้นทางสายมาบกระเบาชุมทางจิระ การก่อสร้างเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือติดระบบอนัตสัญญาณเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มเปิดใช้งานเป็นช่วงๆไป สถานีมาบกระเบาครับ ในพื้นที่ของตรงนี้จะมีความ เอ่อ จะมีความสะดวกสบายเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับเส้นทาง มิตรภาพนะครับเส้นทางหมายเลขสองก็คืออยู่ด้านหลังสถานีเดินไปนิดเดียวเองครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บทั้งทางรถไฟและทางรถยนต์เนี่ยก็จะแยกกันไปของเราก็จะวิ่งขึ้นไปทางช่วงผาเสด็จนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของเนินเขาลักษณะคล้ายๆจะเป็นเหมือนกับภาคเหนือเส้นทางในภาคเหนือครับ ขบวนสองสามสามออกนะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอขบวนหนึ่งสามหกรถเร็วอุบลที่หินลับครับ จากนี้ไปจะเป็นความลาดชันนะครับเดินทางโดยเส้นทางสายเก่าส่วนเส้นทางสายใหม่ที่เป็นทางคู่เนี่ย จะจะลดความลาดชันลงมาเลยครับที่สำคัญก็คือจะใช้อุโมงค์ เมื่อเข้าไปในอุโมงค์แล้วระยะทางทั้งหมด ห้าจุดสอง กิโลเมตรครับการเดินทางเนี่ยจากเดิมเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับแต่จากนี้ไปถ้าเปิดใช้อุโมงค์นี้แล้วไป เดินทางไปที่หินลับเนี่ย ระยะเวลาจะเหลือเพียงแค่ สาม นาทีถึง สี่ นาทีครับ เนี่ยฮะตอนอันนี้คือท็อปวิวฮะให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะฉีกไปด้านขวานะครับเมื่อเจออุโมงค์ งานก่อสร้างอุโมงค์คืบหน้าไปมากนะครับตอนนี้ เป็นความสำเร็จ ด้วยนะครับหากเปิดใช้จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดนะครับ สำหรับอุโมงค์รถไฟนะครับรถไฟมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็น อุโมงค์เดี่ยวทางคู่นะครับแต่แบบหินลับมาบเบาหินลับจะเป็นอุโมงค์คู่ทางเดี่ยวนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่ามันมีความยาวเนาะ ห้า กิโลเมตร อ่า หากมีอะไรเกิดขึ้นอุโมงค์หนึ่ง อีกอุโมงค์ก็สามารถ support ได้ครับ เพราะว่าสามารถเชื่อมถึงกันได้ ระบบความปลอดภัยของอุโมงค์นะครับ ตรวจจับเรื่องของ เอ่อ สิ่งมีชีวิตก็คือคนและสัตว์นะครับ ไม่ให้เข้าไป อ่า มีระบบระบายก๊าซพิษนะครับ ระบบระบายอากาศ ไม่แน่ใจว่ามีกล้องวงจรปิดด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีระบบดับเพลิงด้วยนะครับ ภายใน อ่า นี่เป็นเส้นทางคู่แนวใหม่นะครับ ที่เราวิ่งอยู่นี่คือแนวเดิมเนี่ยจะสูงกว่าแนว แนว แนว แนวใหม่ ด้านซ้ายมือเป็นโรงงานนครหลวงนะครับ ปูนซีเมนต์ เอ็น ซี มีส่วนร่วมกับการก่อสร้างทางคู่นะครับ ใช้ปูนไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันเลยนะครับ แถวนี้ก็จะมี ที พี ไอ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงหินลับ ที พี ไอ ก็จะผลิตปูนซีเมนต์คอนกรีตสำเร็จ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือบรรทุกรถไฟขนส่งไปตามจุดต่างๆของประเทศนะครับ มีทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้ ตอนนี้เราจะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย โค้งซ้ายครับ คือผมมาเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนเนี่ย ยังมีภาพของการทำงานอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เหมือนทุกอย่างจะเกือบจะสมบูรณ์นะครับ เหลือแต่ติดระบบ เอ่อ จราจรอนัตสัญญาณนะครับ อากาศดีนะครับ วันนี้ไม่ร้อน ฝนก็ไม่ตก มีเมฆมากครับ อ่า เนี่ยฮะ นี่คือ ภาพท็อปวิว อีก อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เนี่ย เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา เราเจอโมงเลี้ยวขวา คือ คือทางของเราเนี่ยจะเพิ่มความชันเนี่ยให้อยู่เหนืออุโมงค์ แต่ทางวิ่งในอุโมงค์เนี่ยจะเป็นแนวราบนะครับ ก็คือว่าไม่มีความสูงต่ำเลย แล้วก็วิ่งออกไปที่หินลับเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่อยู่แล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยการสร้างทางรถไฟถ้าผ่านพื้นที่ป่าหรือภูเขาเนี่ย ก็จะใช้ร่องเขาไหล่เขาเป็นสำคัญนะครับ ลัดเลาะไปมาต่อให้อ้อมเนี่ยคืออ้อม อ้อมชนิดที่ว่าอ้อมหักศอก คือ ตีกลับไปตีกลับมาก็ต้องอ้อมอะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยครับ ผมว่าหลายคนอาจจะมองว่าการรถไฟเนี่ยไม่มีการพัฒนาเลยนะครับ แต่ว่า ตอนเนี้ยพอมาถึงตอนเนี้ยเรา เราลืมอดีตแล้วเราพูดถึงตอนเนี้ย อันนี้เป็นแนวสีเหลืองนะครับ เส้นทางก็คือเป็นอุโมงค์ คือไปโผล่หินลับเลยครับ ด้านขวามือ ส่วนเล็กๆนั้นเป็นอุโมงค์โมกเหล็กนะครับ ความยาวก็ประมาณร้อยกว่าเมตร สีแดงเป็นเส้นทางเดิมที่เราอ้อมไปอ้อมมาที่ผมพูดถึงอะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ เอ่อ เปิดการใช้งานแล้วจะมีความสะดวกครับ เพราะเป็นทางคู่ เราไม่ต้องสับหลีกที่ไหนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานีผาเสด็จกับสถานีหินลับนี่ต้องมาดูนะครับว่า ผาเสด็จนี่ไม่ได้ใช้แน่นอน แต่ว่าหินลับเนี่ยต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ใช้หรือเปล่า เลี้ยวขวาครับ อืดเห็นได้ชัดนะครับ หัวรถจักรที่ใช้เป็น Alstom เอ แอล เอส นะครับ รุ่นยอดนิยมที่เขาพูดถึงนะครับ เข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหม ตอนนี้มัน หกห้า ก็กี่ปีอะ เกือบ ห้าสิบ ปี สี่สิบ ปีอะ ห้าสิบ ปี เออ ถือว่าคุ้มค่าครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์ไปแล้วน่าจะ สองสาม รอบ คือใช้ได้ต่อไหม ใช้ได้ต่อครับ แต่ว่าหัวรถจักรใหม่ก็จะดีกว่าเรื่องสมรรถนะ การซ่อมบำรุงก็จะมีน้อยด้วยครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงการรับประกันอยู่ แต่ว่าถือว่าหัวรถจักรอันนี้เป็นหัวรถจักรที่เป็นพระเอกเลยนะครับ สำหรับผมแล้ว เพราะว่าสร้างงานสร้างเงินสร้างบุคคลที่เดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาเรียนในกรุงเทพเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับ คือรฟท.เนี่ยถ้าจะนึกให้ดีนะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องขาดทุน เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยรัชกาลที่ห้าท่าน ทรงมี เอ่อ ความคิดที่อยากจะ ให้การเดินทางของประชาชนในประเทศนะครับ เดินทางโดยสะดวก แล้วก็ประหยัด ถึงการติดต่อถึงกันได้มากที่สุด สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยผมอัพคลิปไปพักหลังนี่ไม่ ไม่ได้แจ้งเตือนหลายๆคนนะครับ ยังไงก็ เอ่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สาธุ สาธุครับ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ ครั้งนั้นเคยเสด็จมาบริเวณที่แห่งนี้นะครับ เนื่องด้วยการก่อสร้างรถไฟสมัยนั้นเนี่ย ก็เป็นป่า ป่านี่ก็หนักเหมือนกันนะครับ ขนาดเส้นทางของ เอ่อ รถไฟที่ไปพม่าตรง ถ้ำกระแสเส้นกาญจนบุรีเนี่ยยังหนักหนาสาหัสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ไม่ต่างกัน เอ่อ มีเรื่องด้วยว่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ยได้ยินถึงพระเนตรพระกรรณก็เสด็จมาที่ตรงนี้ทุกอย่างก็คลี่คลาย ก็สามารถ สร้างทางรถไฟต่อไปได้ครับ ประสบความสำเร็จไปจนถึงสถานีนครราชสีมานะครับ ภายหลังจากนครราชสีมาต่อไปอุบลราชธานีก็เปลี่ยนขนาดของรางเป็นแบบมิเตอร์เกจนะครับ หนึ่ง เมตร แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราใช้ หนึ่งจุดสี่สามห้า อ่าเนี่ยฮะ เป็นอุโมงค์รถไฟ จุดนี้เป็นอุโมงค์รถไฟของบริษัทนวรัตน์นะครับ รถไฟความเร็วสูงก็คือ แถบสีน้ำเงินนะครับ ทั้งซ้ายและขวาแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเขียวนั่นคือทางยกระดับนะครับ ข้ามทางรถไฟแนวเดิม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพรวมเรื่องก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เส้นบางซื่อนครราชสีมานะครับ เรากำลังเข้าจอดสถานีผาเสด็จครับ สำหรับสถานีผาเสด็จนะครับ มีโค้ง เอ่อ ที่เป็นโค้งด้านทิศใต้เนี่ย สวยงามครับ ถ้าเป็นรถขาล่องก็คือจากหินลับมาเนี่ย แล้วรอดัก รอดักถ่ายภาพหรือวิดีโอเนี่ยสวยงามมาก สามารถเดินทางมาได้นะครับ ไม่ไกลจากปากทางเส้นมิตรภาพเนี่ย ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบ นาทีครับ ก็มาถึงจุดนี้ แล้วก็ อย่าลืมแวะไปสักการะ เสด็จพ่อรอห้านะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีศาลด้วย ขบวน สองสามสาม เดินทางต่อ เดี๋ยวเราไปหลีก หนึ่งสามหก นะครับ ตอนนี้ หนึ่งสามหก เนี่ยกำลังเข้าจอดสถานีมวกเหล็กนะครับ สถานีมวกเหล็กอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี นะครับ หนึ่งสามหก เป็นรถเร็วอุบลนะครับ ออกนู่นมาประมาณ เจ็ดโมงมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จะไปทางสถานีกรุงเทพประมาณ ห้าโมงครึ่ง หกโมงเย็นนะครับ สถานีหินลับเป็นสถานีที่ใช้หลีกที่ผมเคยนั่งรถไฟมาก็จะมีขบวน หนึ่งสี่หนึ่ง กับ หนึ่งสี่สอง นะครับ อ๋อ มี มีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับ ที่ ที่ ที่ออกมาดูตรงหน้าต่าง น่าจะไปปากช่องอะครับ เพราะว่าตอนนี้ปากช่องอากาศดี นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ต่างชาติที่ปากช่อง ผมไม่รู้ว่าเขาไปได้ยิน <laughs> เอ่อ หรือได้เห็นใน ในสื่อทางไหนนะครับ ถึงได้เดินทางมาเที่ยวที่ปากช่อง ก็ถือได้ว่า ปากช่องเนี่ยมีสถานีรถไฟความเร็วด้วย เป็นหนึ่งในสามสถานีรถไฟความเร็วสูงของจังหวัดนครราชสีมานะครับ พูดถึงเศรษฐกิจแล้วพอๆกับในเมืองเลยนะครับ ที่ปากช่องเนี่ย มีโครงการก่อสร้าง โครงการพัฒนาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของ เอ่อ สินค้าอุปโภคบริโภค ห้างร้านต่างๆนะครับ ก็เยอะครับปากช่อง และที่สำคัญคืออากาศสะอาดและบริสุทธิ์มากครับ เลย เลยเข้าไปอีกหน่อยก็ต้องเป็นวังน้ำ วังน้ำเย็นนะครับ ที่เขาบอกว่า สภาพอากาศเป็นโอโซนอันดับเจ็ดของโลกนะครับ อันนี้เรื่องจริงครับ ผมเคยไปเที่ยวมายืนยัน ตอนนี้ขบวน สองสามสาม ก็วิ่งเส้นทางเดิมครับ โค้งซ้ายโค้งขวา เลาะแนวต้นไม้แนวภูเขาไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นฝุ่นนะครับ สำหรับท่าน นักท่องเที่ยวท่านผู้ชมที่จะเดินทางเส้นทางสายนี้นะครับ เอ่อ ถ้ายังไม่เปิดใช้อุโมงค์ทางคู่เนี่ยก็ พกแมสมาด้วยนะครับ รวมถึงผ้าปิดจมูกก็ดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือทิชชู่เปียกครับ บริเวณนี้เป็นแหล่ง เอ่อ ผลิตคอนกรีตสำเร็จนะครับ หลายๆ หลายๆบริษัทก็ฝุ่นมีเป็นเรื่องปกติครับ ยังไงก็เป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่แมสอยู่ โค้งนี้เป็นอีกโค้งหนึ่ง คือจากผาเสด็จไปหินลับนะครับ โค้งจะมีความสวยงามมาก โค้งไปเรื่อยๆ โค้งไปเรื่อยๆอ่ะ ซ้ายทีขวาทีอะครับ เหมือนเส้นทางในพื้นที่ภาคเหนือ สำหรับการมองมุมมองรถไฟนะครับ เราอยากจะได้ความสวยงามหรือภาพที่สวยเนี่ย แนะนำครับให้อยู่ประมาณตู้ที่สี่ นะครับ ตู้ที่สี่ แต่ว่าของผม อ๋อ เดี๋ยวเราเนี่ยครับ เป็นไฟแสดงหลีกนะครับ ด้านบนเป็นไฟ ไฟแสดงว่าเราจะไปทางไหนนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับ อันนี้คือ คือขวา เพราะว่า ทางประธานเนี่ยจะเป็นทางตรง ถ้าทางหลีกจะเลี้ยวขวา แต่ถ้าเกิดรางประธานอยู่ตรงกลาง แล้วมีรางหลีกซ้ายขวา มันก็จะเป็น อ่า อีก อีกทิศทางหนึ่งนะครับ เหมือน เหมือน อ่า อ่า ตัว วาย อะครับ ที่อยู่ด้านบน บขลบีบ เอ่อ ชักหวีดหลายรอบมาก ตรงนี้น่าจะเป็นทางตัดที่ไม่มีเครื่องกั้นนะครับ น่าจะเป็นทางตัดชั่วคราว เพราะว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปากอุโมงค์หินลับนะครับ น่าจะมีเรื่องของการสัญจรเรื่องของคนงานนะครับ สถานีหินลับครับ ผมเพิ่งมาเส้นนี้ไม่เกินสองปีนะครับ ก็ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศสวยงามอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัดเรื่องฝุ่นออกไป อ่า นั่นแหละฮะ ที่เห็นหลังคาเยอะๆอะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมฮะ นั่นแหละคือปากทางอุโมงค์ของหินลับนะครับ ก็คือจุดสิ้นสุดของอุโมงค์รถไฟทางคู่นั่นเอง เข้าหลีกครับ ด้านขวาเป็นคอนเทนเนอร์ แล้วก็เป็น เอ่อ ตู้ บรรจุสินค้าประเภทปุ๋ยนะครับ แล้วก็ซีเมนต์ของบริษัท ที พี ไอ โค้งครับ ยังโค้งอยู่ สวยงามครับ สวยงาม กลางคืนนี่สวยงาม เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีไฟ เขาเรียกว่าไฟสีเหลืองอะ ไฟสปอตไลท์เนี่ยติด ทุกจุดเลย เพราะบางทีก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทรัพย์สินมีค่าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะ มีผู้โดยสารด้วยนะครับ แล้วก็มีเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเนี่ยมารออยู่แล้ว สำหรับจุดนี้นะครับ ถ้าเกิด พ่อแม่พี่น้องมีอาหาร ที่ติดไม้ติดมือมาแล้ว รับประทานไม่หมดก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ ได้ทั้งความสุขได้ทั้งบุญนะครับ แต่แถวนี้ไม่มีหมู่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหน สุนัขพวกนี้ รอหนึ่งสามหกครับ ใกล้แล้วล่ะ อันนี้เป็นสินค้า ที พี ไอ ครับ กำลังใจกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคนที่กดติดตามแล้วลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็สามารถกดได้นะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้รับทราบอย่างทันทีเลย หนึ่งสามหกครับ รถเร็วอุบลราชธานีกรุงเทพ ก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยขบวนรถที่หนึ่งสามหกนะครับ เอ่อ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปไหนแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนึง ก็ตอนนี้เป็นช่วงของเศรษฐกิจที่กำลัง ขาลงนะครับ ทั้งเรื่องของโควิดที่สะสมมานาน แล้วก็เรื่องของปัญหาสงครามส่งผลต่อเรื่องของเงินเฟ้อ สิ่งของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมีราคาแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรถไฟก็เป็นทางเลือก สุดท้ายจริงๆนะครับ ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยค่าโดยสารที่ไม่แพง ยังไงก็ อย่าลืมใช้บริการของการรถไฟนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพนักงานการรถไฟทุกๆท่านนะครับ และผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึง ผู้รับเหมาพนักงานที่กำลังก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงทางคู่นะครับ ต้องขอขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นจริงๆนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ